ส่วนผู้สมัครผู้ว่ากทมจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะชูนโยบายทำกรุงเทพเป็นศูนย์กลางแห่งอาเซียนระหว่างนำเสนอนโยบายต่อสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายอภิรักษ์โกศโยธินประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์เข้าพบปะและนำเสนอนโยบายต่อกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์กล่าวว่าจะทำให้กรุงเทพเป็นมหานครแห่งอาเซียนเป็นที่เป็นศูนย์กลางด้านสังคมวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและการค้าการลงทุนด้วยแนวทางดำเนินการที่ครบวงจรอาทิจัดตั้งศูนย์ส่งเสริม SME อาเซียนสร้างแบรนด์กรุงเทพให้เป็นที่ยอมรับยกระดับสินค้าโอท็อปให้ได้มาตรฐานดึงดูดนักท่องเที่ยวมุสลิมส่งเสริมด้านการแพทย์เพื่อให้กรุงเทพเป็นศูนย์กลางการบริการด้านสุขภาพ ส่วนด้านการคมนาคมจะเพิ่มรถไฟฟ้าขนส่งแบบรางขนาดเล็กสร้างจุดเชื่อมต่อระบบคมนาคมรถไฟฟ้ารถประจำทางแท็กซี่เรือ และการสร้างกรุงเทพเป็น Friendly City ด้วยการจัดทำแผนที่ป้ายบอกทางป้ายประจำทางและจุดให้ข้อมูลเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ จัดทำระบบ High Speed Wi-Fi 4 เมกะไบต์เพิ่ม 500 จุดรวมถึงการจัดฝึกอบรมภาษาอังกฤษให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวให้สามารถสื่อสารกับนักท่องเที่ยวได้ด้วย
ถ้าผมได้กลับมาเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผมมีโครงการหนึ่งซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครแห่งอาเซียนก็คือการ ส่งเสริม SME ด้วยการสร้างฐานข้อมูลเกี่ยวกับ SME ตลอดจนฐานข้อมูลเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ซึ่ง ได้ผลิตขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็คิดว่าทุกคนก็ไม่ขัดข้องในหลักการนะครับ แล้วถ้าผมกลับมาก็จะเดินหน้าในเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ สอดคล้องกับ บทบาทและ ประโยชน์ของหอการค้าโดยตรงครับ การที่จะมีการส่งเสริม SME ซึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีกว่า 600,000 บริษัทนะครับที่เป็น SME นะครับ เป็นจำนวนที่สูงมากครับ
จากนั้นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยังได้ลงพื้นที่ช่วยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์หาเสียงแถวย่างดินแดงหัวห้วยขวางจนถึงสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงซึ่งตลอดสองข้างทางก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากโดยผู้สมัครก็ได้ทักทายกับประชาชนพร้อมกล่าวขอโอกาสให้ได้กลับมาเป็นผู้ว่ากทมอีกครั้งโดยจะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของคนกรุงเทพให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น